เสน่ห์ของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ ก็เดี๋ยวขอดู energy ของคุณก่อนแล้วกันนะ อื้อหือ fulfill ค่ะ เป็น energy ของคนที่กำลัง happy นะคะ มีความสุข เป็น energy ของคนที่อยู่ในช่วงระยะเวลาที่ตัดสินใจอะไรบางอย่าง แล้วการตัดสินใจนั้นของคุณ การตัดสินใจสิ่งนั้นของคุณเนี่ย มันมันเหมือนมันปลดแอกอะมันเหมือนมันปลดล็อกอะไรบางอย่าง จากความรู้สึกของตัวคุณเอง ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอกับเรื่องราว เจอสถานการณ์ เจออะไรก็ตามอะที่มันทำให้คุณรู้สึกเป็นทุกข์เนาะ แต่ว่าตอนนี้คุณปลดมันออกไปละ คุณตัดสินใจแล้ว แล้วก็ต่อให้จุดที่คุณเคยยืนอยู่อะมันเป็นจุดที่ทำให้คุณแบบอ่าโอเค สบายใจหรือว่า fulfill ยังไงก็ตาม แต่ว่าการตัดสินใจของคุณนะคะมันทำให้คุณรู้สึก happy มากกว่า เสน่ห์ของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไร การ take care ดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างนะคะ เป็น energy ของคนที่โฟกัสที่ตัวเอง มีจุดโฟกัส มีเป้าหมาย เป็น energy ของคนที่ฉลาดเป็นกรดอ่ะ อืม เป็น energy ของคนที่แบบว่าคิดทบทวนไตร่ตรองมาอย่างดีแล้วอะแล้วมันทำให้คนรอบข้างหรือว่าคนอื่นๆ รู้สึกมั่นใจในการตัดสินใจของคุณหรือว่ามั่นใจในการเลือกเคารพในการตัดสินใจของคุณ เพราะว่าคนรอบข้างเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ละเอียดอะถ้าจะตัดสินใจหรือว่าถ้าจะทำอะไรบางอย่างเนี่ย มันจะผ่านกระบวนการคิดแล้วก็ทบทวนของคุณมาเป็นอย่างดีแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเสน่ห์ของตัวคุณในช่วงนี้คือการดูแล take care เอาใจใส่คนรอบข้าง และก็การตัดสินใจอะไรบางอย่างอย่างเด็ดขาดแล้วก็เด็ดเดี่ยว